เฮ้ย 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 มันหายตัวตรงนี้ไงทุกคน โอเค สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมวัดนะครับ จากช่องสหรัฐเอมิเรตส์นะ ตอนนี้ทุกคน อันนี้คือน้องกุมารนะครับ ทุกคน น้องกุมารได้มาแจ้งผมนะทุกคนว่า
สวัสดีครับ
เจอใครนะน้องกุมาร เจออะไรนะ
ผมเจอเขาใส่ชุดท่านฤาษี
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วแล้วก็น้องบอกว่านอนเจ็บอยู่ใช่ไหม
ใช่
แล้วพอรู้ไหมว่าเขาคือใครอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
โอเคถ้างี้ก็น้องกุมารพาพี่ไปเลย เขาเขาต้องการความช่วยเหลือใช่ไหม
ใช่ครับ
ทุกคนดูน้องกุมารนะ เสียงน้องจะเปลี่ยนไปนะ เพราะว่าน้องก็เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วทุกคน แล้วก็รูปร่างเริ่มใหญ่แล้วนะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าน้องกุมารไปเจอท่านแถวนี้ได้ไงนะครับ น้องกุมารว่าเขานอนร้องโอดโอยนะ เขาบอกเป็นท่านฤาษีน้องกุมารแล้วเขาได้บอกอะไรเพิ่มเติมไหม
เขาไม่ได้บอก
ว่าเขาโดนอะไรมาอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้บอกอะไรเลยพี่
ไม่ได้บอกเลยเหรอ
เขาแค่ขอให้ผมช่วย
ทุกคนก็ไม่ได้เจอน้องกุมารนานแล้วทุกคน นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ผมเลี้ยงดูน้องอย่างดีเลยนะ ไม่ให้ออกไปไหนเลยนะ แต่ว่าเมื่อวานนะทุกคนว่าน้องออกมาเที่ยวนะ ออกไปหาเพื่อนนะครับ แล้วก็ตอนกลับมาเจอฤาษีนะ เลยมาแจ้งให้ผมนะทุกคน อยู่ไกลไหมน้องกุมาร
ไม่ค่อยไกลแล้วพี่
โอเค
เหมือนเขาหนีตายอะไรมาบางอย่างพี่
หนีตายมาด้วยเหรอ
ใช่
เขาโดนใครไล่ล่าหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมพี่ได้ยินเสียงอะไรข้างหลังอะ
เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะพี่
น้องกุมารจำที่ได้หรือเปล่าเนี่ย ทุกคนเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรด้านหลังผมก็ไม่รู้นะเสียงเงียบไปแล้วอะ แล้วตกลงอยู่ฝั่งไหนน้องกุมารจำได้ไหม หรือว่าหลงทางเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะพี่นะเหมือนผมจะรู้แล้ว ผมมาทางผิดพี่
เอาเหรอ พี่ก็ว่าอยู่ แต่ว่าเมื่อกี้พี่ได้ยินฝั่งนู้นนะว่า มีเสียงอะไรร้องไม่รู้อะ อาจจะเป็นเขาหรือเปล่า
ไม่รู้นะว่าเขาอยู่ที่เดิมหรือเปล่าพี่
แล้วดู
พี่เดินมาดีๆนะ
โอเคโอเคครับเฮ้ย ใช่ไหมน้องกุมารใช่ใช่ร้องอย่างงี้ไหม
ใช่
แสดงว่าอยู่ใกล้ๆอะดิเมื่อกี้เดินผ่านมาทำไมไม่เจอ
ผมว่าเขาน่าจะไม่ได้อยู่ที่เดิมพี่
เดี๋ยวก่อนนะเขาร้องนี่เขาใช่เขาใช่ฤาษีจริงเหรอ น้องน้องกุมารแน่ใจนะว่าเขาเป็นฤาษีอะ
ใช่นะ แน่ใจพี่ ผมแน่ใจเลย
ทำไมเสียงร้องเขาเป็นอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เขาอยู่ด้านบน
นั่นไงนั่นไงไงน้องน้องน้องนั่นไงข้างหน้าใช่ไหม
นี่แหละพี่
เออทุกคนใช่ฤาษีนะ การแต่งตัวเขานะฤาษีนะ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับท่านฤาษี น้อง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 กุมารถอยมาก่อน ท่านฤาษีครับเดี๋ยวก่อนครับ ท่านท่านท่านจะไปไหนอะ
ดูอาการเขาสิ
เขาหนีพี่อะสิ ท่านท่านท่าน ท่านท่านผมไม่ได้มาทำอะไรท่าน เอา เฮ้ย พี่ว่าไม่ใช่ฤาษีนะทุกคนผมว่าไม่ใช่ฤาษีนะ ทำ
อย่าเข้ามา
เดี๋ยวก่อนท่าน ผมไม่ได้มาทำร้ายท่านนะครับ ผมจะมาช่วยครับแล้วแล้วท่านไปโดนอะไรมาครับ
เออข้ากลัวข้ากลัว
ท่านไม่ต้อง
เข้ามา
ท่านไม่ต้องกลัวครับผมมาดีครับผมไม่ใช่คนชั่วครับ
เออไม่ข้ากลัวข้ากลัว
โอเคโอเคท่านผมจะไม่เข้าใกล้ท่านนะถ้าท่านกลัวผมผมจะขออยู่ห่างๆคนนี้แน่ๆนะน้องกุมาร
คนนี้แหละพี่
ผมมาช่วยเหลือท่านครับท่านมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
เอ็งก็เดินเข้ามาดู แผลเต็มตัวขาดเลย
แผลเต็มแล้วแล้วท่านไปโดนอะไรมาครับ
โดนแทง
โดนใครแทงมา
เอ็งถืออะไรมาข้าไม่อยากอยู่ไกลเนี่ย
ท่านไม่ต้องกลัวครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ของผมเองครับเป็นของใช้ของผมครับมันไม่เป็นอันตรายต่อท่านครับ
อย่า
โอเคท่านผมจะผมไม่เข้าใกล้ท่านท่านนั่งนั่งลงก่อนได้ไหมนั่งคุยกับผมก่อนได้ไหม
พี่พี่ตั้งไว้แล้วก็เดินเข้าไปหาเขาไหม
เขาจะกลัวพี่อะสิพี่เข้าใกล้ไม่ได้เลยเขาจะเดินหนีอย่างเดียวเลย
ไม่ เขาเห็นพี่ถือเนี่ยเหมือนเขากลัวพี่
เขากลัวพี่หรือเปล่าหรือน้องลองเข้าไปคุยดูไหม เผื่อเขาจะไม่กลัวน้องไง แต่พี่เข้าใกล้ไม่ได้เลย เดี๋ยวก่อนน้องอย่าเพิ่งเข้าใกล้นะ อยู่ห่างๆไว้ก่อนนะ
อาจารย์
รู้สึกยังไงไม่รู้อะ
อาจารย์ ท่านไปโดนอะไรมา
ต้นแทง
ผมขอถามอะไรท่านได้ไหมครับท่านไปโดนใครทำร้ายมาครับ
ไม่รู้จัก
แล้วทำไมเขามาทำร้ายท่านนะครับ
ไม่รู้
ท่านไปทำอะไรเขาหรือเปล่า
ไม่รู้ เอ็งเข้ามาขาเข้ามาใกล้ๆขาหน่อย เสื้อเสื้อขาว
เมีย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมอยู่ขออยู่ประมาณนี้นะท่าน
อืม
ผมขออนุญาตถามท่านก่อนนะว่าท่าน เขามาทำร้ายท่านได้ไงครับ
อืมไม่รู้อยู่ๆมาทำร้ายข้า
แล้วท่านใช่ฤาษีหรือเปล่าครับ
อืมดูสิ
ฤาษีทำไมเสียงร้องฤาษีแปลกจัง
เดินทุลงทำอะไร ทั่วไป มันมาทำร้ายข้าทำไมข้าก็ไม่รู้ เฮ้ย
พอจะบอกลักษณะผมได้ไหมครับว่าเขาเขาเป็นยังไงครับ
ไม่รู้ พูดไม่ถูก
แล้วท่านอยากให้ผมช่วยอะไรบ้างเนี่ย
ช่วยชีวิตข้าด้วยท้องข้าเป็นรูหมดแล้ว
เอาแล้วผมจะช่วยยังไงท้องท้องเป็นรูโดน เฮ้ย เฮ้ยน้องมานี่ก่อนเร็ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ผมว่าไม่ใช่นะไม่ไม่ใช่ฤาษีแล้วทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นเสือสมิงแปลงกายนะครับ น้องกุมาร น้องกุมาร หนีไปก่อนเลยถอย หนีไปก่อนเลย ไม่ต้องห่วงพี่หนีไปก่อน เฮ้ย มึงเป็นใครวะเนี่ย
กูเหนียว
สรุปมึงเป็นตัวอะไรเนี่ย
กูต้องการชีวิตมึง
อะไรวะทุกคน
กูบาดเจ็บกูต้องการชีวิตคนน่ะ
อยู่
ได้ไหม
อยู่ๆกระโจนเข้ามาผมเลยนะ ผมไม่ทันตั้งตัวเลยทุกคน เมื่อกี้นะผมล้มเลยนะครับตุ้ม ล้มคุกคานนะเฮ้ย เฮ้ยมึงถอยไปนะ สงสัยผมต้องงัดเหล็กไหลผมออกมานะทุกคน ผมว่าไม่ธรรมดานะครับ น่าจะเสือสมิงนะทุกคนดูดิแปลงกายมานะครับเป็นฤาษีนะครับ เดี๋ยวผมขอควักเหล็กไหลออกมาก่อนนะ โอเค ถอยออกไปเลยนะ มึงถอยออกไปเลยนะถ้าไม่อยากเจ็บตัวนะ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งหลักเฉยๆนะ มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอ
ข้าหิว
มึงถอยออกไป เฮ้ย
ขอชีวิตมึงได้ไหม
คน ผมว่ามัน มันไม่ธรรมดานะครับ ผมรู้สึกได้เลยนะว่า พลังจิตมันแก่งกล้ามากเลยนะครับ วิชามันจะแก่งกล้าเลยนะ เพราะว่าถ้าผมอยู่ใกล้คนที่มีวิชาคมนะผมรู้สึกได้เลยทุกคน ผมว่ามันก็ไม่ธรรมดานะครับถึงแปลงกายมันเป็น ฤาษีได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสือสมิงหรือว่าเป็น คนมีอาคมหรือเปล่านะ ผมว่ามันไม่ธรรมดาทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะขออนุญาต
ได้ไหม
ตั้งกล้องไว้ให้ถนัดถนัดก่อนนะ ผมว่าผมถือกล้องนี้น่าจะไม่ถนัดนะ
ข้าขอชีวิตเองได้ไหม
จะเอาชีวิตมาทำอะไรวะ
เจ้ากุมารก็ได้เร็ว ข้าขอชีวิตหน่อย
ดูดิทุกคน
ตามข้ามา
ใช้กูตามไปไหน
เออมึงบอกว่ามึงแน่จริงมึงก็ตามมา เฮ้ย ตามมา
ทุกคน มันจะหลอกล่อผมหรือเปล่า มันจะหลอกหลอกล่อผมเปล่าทุกคน เฮ้ย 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 เฮ้ยมันหายตัวตรงนี้ไงทุกคน เฮ้ย ทุกคนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ มันทำได้มากขนาดนี้เหรอทุกคน จู่ๆมันหายไปหน้ากล้องผมแล้วก็ หายวับมาข้างหลังผมนะ ผมไม่ทันตั้งตัวนะผมถือกล้องแล้วผมวิ่งได้นะทุกคนผมวิ่งเลยนะเมื่อกี้ ผมจับกล้องได้นะผมวิ่งเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยพี่ตกใจไปเลยน้อง น้องมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
น้องมาแอบ ผมเจ็บขา
ไปน้องมาเรารีบกลับกันเถอะไป พี่ว่ามันไม่ธรรมดานะ น่าจะเป็นเสือสมิงแล้ว เมื่อกี้มันยังไล่ล่าพี่อยู่เลย
รอผมด้วย
ไปไปน้องไป ทุกคน เดี๋ยวผมขอตัว กลับบ้านก่อนนะ ผมว่ามันไม่ธรรมดาแน่นอนนะไอ้เสือสมิงตนนี้นะ มันจ้องเล่นหายตัวหน้ากล้องแล้วก็มา อยู่ด้านหลังผมนะทุกคน ผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวกลับไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบนะ